เกาะคริสต์มาสที่เงียบสงบและอยู่ห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่ของออสเตรเลีย มีการประกาศสูญพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่น ซึ่งเป็นสัตว์พิเศษที่เคยอาศัยอยู่บนเกาะนี้ชื่อว่า หนูผีเกาะคริสต์มาส หรือ Crocidura trichura สูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาสเป็นเรื่องที่เศร้า และเป็นความเสียหายสำหรับทุกคนในโลกธรรมชาติ หนูผีเกาะคริสต์มาสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเฉพาะถิ่นของออสเตรเลีย ซึ่งมีขนาดเล็กและมีสีขาว และเทามักจะอาศัยอยู่ในป่าฝนบนเกาะ และมีเสียงร้องที่ดังคล้ายกับค้างคาวทำให้มันได้รับชื่อว่า หนูผี ซึ่งเป็นชื่อที่น่ากลัวแต่ก็มีความเป็นไปได้ด้วย แต่การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม และการเข้ามาของสัตว์ต่างถิ่นทำให้หนูผีเกาะคริสต์มาสเผชิญกับภัยคุกคามที่ร้ายแรงมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีภูมิคุ้มกันเพียงพอต่อโรคปรสิตและสัตว์ต่างถิ่นทำให้จำนวนหนูลดลงอย่างรวดเร็ว แต่นี่เป็นจุดที่เรื่องกลายเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจ และเป็นความเสียหายสำหรับทุกคนหนูดำถูกนำเข้ามาในปี 1900 และมันมีปรสิตในเซลล์ที่แพร่กระจายไปยังหนูพื้นเมืองสองสายพันธุ์ของเกาะและทำให้หนูพื้นเมืองตายลงในจำนวนมาก เมื่อนักธรรมชาติวิทยาเดินทางไปยังเกาะในปี 1908 มันถูกสันนิษฐานว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่หนูผีเกาะคริสต์มาสยังมีชีวิตอยู่แม้ว่าจะมีการจับได้เพียง2ตัวในช่วงทศวรรษ 1950 และ 1984 ถึง 1985 แต่นี่เป็นจุดที่เรื่องกลายเป็นเหตุการณ์ที่น่าสงสารและเป็นความเสียหายสำหรับทุกคนหนูผีเกาะคริสต์มาส2ตัวถูกจับได้ในช่วงนั้น แต่มันไม่ได้รับการดูแลและอนุรักษ์เพียงพอจนกระทั่งมันเผชิญกับนักล่าตัวใหม่คืองูปล้องฉนวนที่แพร่กระจายไปทั่วเกาะและทำให้หนูผีเกาะคริสต์มาสสูญพันธุ์ไปอีกครั้ง หนูผีเกาะคริสต์มาสไม่เหลืออยู่แล้ว แต่เราสามารถเรียนรู้จากการสูญพันธุ์ของมันได้ทั้งในการเฝ้าระวังโรคและการตอบสนองอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ของสัตว์อื่นๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และนี่เป็นจุดที่เรื่องกลายเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจและเป็นความหวังสำหรับทุกคนหนูผีเกาะคริสต์มาสอาจจะยังมีชีวิตอยู่บนเกาะแม้ว่าจะไม่มีการพบเห็นมานานแล้ว แต่นักชีววิทยายังคงได้ แต่หวังว่ามันจะไม่สูญพันธุ์และมันอาจจะมีครอบครัวหนูผีเล็กๆที่แอบซ่อนอยู่บางที่ที่ไหน และรอคอยที่จะพิสูจน์ให้คนทั้งโลกรู้ว่ามันยังอยู่อาศัยอยู่บนเกาะนี้ เราไม่ควรลืมความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์และพืชที่อาศัยอยู่บนโลกของเรา และต้องร่วมมือกันเพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ของสัตว์และพืชที่เป็นส่วนหนึ่งของโลกธรรมชาติของเรา